สวัสดีค่ะเบลมิตซูกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะเบลมากับเจ้า Mitsubishi Triton Double Cab นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 887,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถของเราตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าสีดำค่ะ wrap ด้วยสติกเกอร์สีแดงแบบนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตดุดันให้กับรถลูกค้าค่ะ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED ค่ะ ถัดมานะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ที่ลูกค้าสามารถออกแบบได้เอง หรือถ้ามีแบบอยู่แล้วก็สามารถส่งให้เบลได้นะคะ ก็ติดตกแต่งให้ทั้งหมดรอบคันเลยค่ะ นอกจากสติกเกอร์ที่สวยงามแล้วนะคะ เบลยังเปลี่ยนแม็กให้กับลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เช่นกันค่ะ เรามาถึงด้านหลังกันแล้วค่ะ ด้านหลังนะคะ จะพิเศษตรงที่เรามีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะ พร้อมกับตกแต่ง wrap สติกเกอร์สีแดงแบบนี้เพื่อให้รับกับสติกเกอร์รอบคัน กระบะท้ายของเราเนี่ยก็เพิ่มความจุนะคะทำให้สามารถบรรทุกของได้มากขึ้นนะคะ จากตัวรุ่นเดิม เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ มาในส่วนของด้านในนะคะพวงมาลัยเราเป็นแบบ multifunction นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของระบบ Cruise Control ค่ะ เดินทางไกลลดความเมื่อยล้านะคะ หน้าจอของเราเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay นะคะ รวมถึงระบบ Android ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันค่ะ ส่วนเบาะของเรานะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังรอบคันเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะว่ากว้างกันขนาดไหน ด้านหลังนะคะก็จะกว้างขวางค่ะ รวมถึงเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวจุดชาร์จนะคะไปมีให้ทั้งหมด 2 พอร์ต นอกจากอำนวยความสะดวกของผู้โดยสารแถวหลังแล้วเนี่ย เรายังมีตัวพักแขนด้วยพร้อมที่วางแก้วค่ะ พบกับข้อเสนอสุดพิเศษ เฉพาะที่ Mitsubishi Alist กรุงเทพ 2009 Mitsubishi Triton ชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มสายซิ่งออฟโรดห้ามพลาด กลุ่มอาชีพข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ พนักงานเอกชน และกลุ่มอาชีพพิเศษต่างๆ ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางด้านล่างนะคะ